เอ้าทำไมเป็นพวกเธอล่ะ ฮะ อย่าบอกนะว่าคนเขียน
เอ้าอะ อย่าบอกนะ
ฮะ นี่มันนิโคนี่ พวกเราอยากจะถามเหมือนกัน เพื่อตามหาคุณนายที่พวกเราตามหาตั้งแต่ที่หลีเย่จนมาถึงที่นี่ สุดท้ายก็มาเจอคุณนี่คือ
เอ้านายนี่คือมาจากย่อมาจากนิโคนี่ซังอย่างเงี้ยเหรอ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ คุณนาย เจ้านี่น่ะไม่ใช่ฉัน ฮะ
หนักกว่าเดิมอีก
สวัสดีทุกคน ฮะ
เดี๋ยว
อาจารย์นาย
What
นี่เป็นยามอัสดงอันผิดปกติเช่นใด แม้แต่ในดินแดนราตรีนิรันดร์นับพันล้านราตรี ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ เรื่องนั้นเออจริงๆแล้วฉันอยากเป็นนักเขียนนิยายอยู่เหมือนกัน แต่การเชื่อมจิตโดยตรงมันสะดวกกว่าการพูดคุยเยอะเลย การหาใครสักคนมาแล้วก็เล่าพล็อตเรื่องกับเนื้อหาที่อยากจะเขียนให้ฟังอย่างสบายใจ มันก็เหมือนได้ลงมือเขียนด้วยตัวเอง แต่พอจะทำแบบนั้นจริงๆ รู้สึกเสียดายขึ้นมาล่ะ ฉันก็เลยไปหาซีรีส์ที่เป็นสหายเก่า แล้วก็เล่าพล็อตเรื่องกับไอเดียทั้งหมดให้เธอให้เธอฟัง จากนั้นก็ให้ไปถามหาคนที่อยากเป็นนักเขียนนิยาย มาเขียนหนังสือแทนฉันต่อ จะไม่เป็นไรเออ ไม่เป็นไรหรอก ต้นฉบับทั้งหมดนั่นถูกเขียนขึ้นตอนที่คุณนายเข้าสิงร่างคนตอนหลับทั้งนั้น เดี๋ยวนะ ถ้าทรงนี้
เดี๋ยวนะแล้วเลลา
ที่อยู่ในเลลาก็ก็ซีรีส์ได้ดิเพราะเข้าสิงได้
โอ้ โอ้ชีส
เออว่ะเพราะว่าตอนที่เลลา ตอนที่เลลาโดนสิงแม่งแบบมันมันดูแบบปลดล็อก every skill อะเหมือนซีรีส์ตัวหนึ่งเลยอะคือแบบรู้ทุกอย่างอะ
ซีรีส์แน่
เดี๋ยวนะงั้นแสดงว่าแดนราตรีบริสุทธิ์
ก็คือแดนราตรีบริสุทธิ์จริง
ด้วย
ๆ หรือเปล่าวะ
จริงๆเดี๋ยวนะแล้วถ้าแดนราตรีบริสุทธิ์เป็นราชวังหมายความว่าเนื้อเรื่องที่ฟิชเชื่อทั้งหมดมันคือพระราชวังดวงจันทร์ป่ะ
ๆ
อย่างนี้เราต้องไปอ่านตำนานเงาที่แตกสลายกันอีกรอบแล้วล่ะ
ชิบหายแล้วอะไรเนี่ย
กลายเป็นว่าตอนนี้ตำนานเงาที่แตกสลายคือนิยายเรื่องหนึ่งที่นิโคเป็นคนแต่งพล็อตแล้วให้นายเป็นคนเขียน แสดงว่าแล้วนิโคอ่ะทุกคนนางขี้เมาสุดๆ
ถ้าอยากเล่าเรื่อง
จริง ๆ แล้ว ไอ้นี่อาจจะเป็นเบียร์คุยะโคคุที่แท้จริง
น่ากลัวจัด
<laughs>